ลูกผู้หญิงคนหนึ่งแม้กระทั่งลูกผู้ชายเหมือนกันนะการแต่งงานถือว่าเป็นแบบว่างานที่สำคัญมากๆบางคนนี่หูต้องไปเก็บเงินเก็บทองนะเพื่อที่เราจะได้สมรักสมรสกันแต่ผลปรากฏว่าบ่าวสาวคู่นี้ค่ะเก็บเงินเก็บทองจัดงานแต่งจ้างออแกไนซ์มาเลยนะคะคุณผู้ชมคะแต่ออแกไนซ์เทงานค่ะเทงานวันไหนวันแต่งนั่นแหละค่ะและยังไงคือแขกเหรื่อคือเขาเตรียมตัวกันมาแล้วอะแต่เทงานเขาแบบนี้พื้นที่ก็ปรับไว้แล้วกะจะตั้งโต๊ะจีนกันสักหน่อยตั้งทรงตั้งซุ้มกันสักหน่อยไม่มา
ฮะ กริบเลย
กริบเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วคนที่ปวดใจที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้าสาวนะคะผู้ใช้ TikTok คนหนึ่งเขาเอามาโพสต์แต่ค่ะเป็นลักษณะการเตือนภัยว่าถูกออแกไนซ์เทงานแต่งงานนะคือก่อนที่จะเริ่มงานไม่กี่ชั่วโมงใจร้ายจังเลยอ่ะคือเขาจะไปหาคนมาทำแทนทันได้ไงมันไม่ทันซุ้มนี่คือมาแต่ซุ้มนะคะผ้าประดับตกแต่งดอกมงดอกไม้มาไม่ทันค่ะคือผู้สื่อข่าวของเราก็ลงไปพื้นที่ที่บ้านของคุณแม่เจ้าสาวนะอยู่ที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ค่ะคุณแม่บอกแบบนี้ญาติพี่น้องเสียใจและที่สำคัญก็สงสารลูกสาวเหลือเกินเขาอุตส่าห์เก็บเงินเก็บทองอ่ะมาจัดงานแต่งแบบนี้แต่ออแกไนซ์ไม่รับผิดชอบมาทำกับครอบครัวของเราแบบนี้ได้อย่างไรมันน่าโมโหนักก็เลยตัดสินใจค่ะเรียกค่าเสียหาย หนึ่งแสนบาทเป็นการชดเชยค่าเสียหายด้วยแล้วก็ไม่ไปทำแบบนี้กับใครคนอื่นเขาอีกโดยทางเราอ่ะไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.บรรพตพิสัยนะจะให้ฝั่งออแกไนซ์อ่ะชดเชยค่าเสียหายเห็นเขาบอกว่าเขาพร้อมด้วยนะที่เขาจะชดเชยค่าเสียหายเป็นการเยียวยา
ครับ
หนึ่งแสนบาทแต่ว่าเขาขอผ่อนชำระสามงวดนะคะงวดแรกก็คือสิบสามมีนาคมนี้เป็นเงินจำนวน สามหมื่น บาทก่อนฟังเสียงของคุณแม่ค่ะ
เราก้าวไปที่ร้านเขาก้าวแรกอะล่ะเอาใจซื้อเขาเราเสียดายนะที่ยกมือไหว้รับไหว้กันเนี่ยเราเสียดายก็ว่างี้ทำไมทำกับเราอย่างนี้เด็กมันรักกันมาสิบสองปีแล้วมันเก็บเงินเก็บทองโดยที่ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินใครมาแต่งของมันอะแล้วทำไมต้องทำลายงานแต่งเขาอย่างนี้เราพูดไปขนาดนี้เลยนะวันนั้นอะ
โอ้โหเขารักกันตั้งสิบสองปีอ่ะกว่าจะเก็บเงินเก็บทองมาจัดงานแต่งได้อ่ะแต่ว่าถูกเทกันกระทันหันหน้างานนะเขาเสียใจไงพี่สาวเจ้าสาวค่ะบอกสงสารน้องเหลือเกินคือพูดเหมือนแม่แหละน้องเก็บเงินมาแต่งกันเองแบบนี้นะคะห้าหมื่นกว่าบาทเนี่ยมันไม่ใช่น้อยเลยนะคุณนักข่าวก็อยากจะวิงวอนค่ะคนรับเงินไปหรือออแกไนซ์เนี่ยเอาเงินมาคืนน้องฉันด้วยนะแล้วก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าจะจัดงานแบบนี้แล้วก็ไปหลอกชาวบ้านชาวช่องคนอื่นอีกหรือเปล่าคือน้องสาวของเธอนี่ใจดีนะคือเขาสงสารออแกไนซ์
ฮะ ครับ
ก็จบเท่าไหร่ก็จบเท่านั้นก็ไม่อยากจะเอาความมาค่ะผู้สื่อข่าวก็พยายามติดต่อไปยังเจ้าสาวเธอให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้ขอยึดข้อตกลงที่ทำไว้ที่สภ.บรรพตพิสัยก่อนหากในวันที่สิบสามมีนาคมเนี่ยเขาบอกว่าจะจ่ายงวดแรกนะเป็นไปตามนั้นก็คงจะไม่มีอะไรแต่ถ้าหากว่าไม่เป็นไปตามนั้นอันนี้ก็อาจจะต้องแจ้งความละค่ะ
อืม เสียชื่อเลยเนาะ
แล้ว
ใครจะกล้าจ้างงานล่ะ
ถูกแล้วคือบ่าวสาวอะไม่ใช่อยู่ๆเขาจะแต่งงานกันนะคะเขาก็ต้องมีฤกษ์ยามเนาะไปผูกดวงกันแล้วถักพลาดวันนี้ไปอะไม่รู้จะได้แต่งอีกเมื่อไหร่
ใช่ เออ ใช่น่าสงสารมากนะครับผู้ชม
อืม ค่ะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง